ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสาคูไทยนะครับผมนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ ก็เรามีต้นจำหน่ายครับ สิบต้นหนึ่งร้อยหกสิบบาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ใครสนใจก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยครับผมก็นี่ครับเป็นหัวแบบนี้ครับ ก็บางที่อาจจะหาดูได้ยากครับผมแบบนี้เลยนะครับเอาไปต้ม เอาไปต้มนะครับแล้วก็กินนะครับผม ก็แนะนำให้กินจิ้มกับน้ำตาลนะครับจะอร่อยมากนะครับ มาให้ดูครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ต้นเราก็คือขุดขายต้นแบบนี้นะครับผมเป็นต้นหนึ่งต้นนะครับเราก็จะตัดใบออกนะครับ ตัดใบออกประมาณครึ่งหนึ่งเลยนี้นะครับตัดออกนะครับหัวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้หน้าฝนขุดให้ดูนะครับ เนี่ยหัวก็จะออกอย่างนี้นะครับ ออกเต็มเลยครับแบบนี้ครับ คือถ้าอยู่ที่ดินนะครับดินดีนะครับแต่ดินตัวนี้ดินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าดินดีจะสวยเลยครับอันนี้เป็นดินขุดสระใหม่นะครับข้างล่างดินไม่ค่อยดีนะครับถ้าดินดีหัวจะออกสวยมากนะครับเนี่ยหัวจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือการเก็บก็คือเด็ดอย่างนี้เลยครับ เด็ดง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับ นี่ฮะ อันนี้ผมจะเอาไปทำเอาไปต้มกินนะครับแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยก็เด็ดเด็ดง่ายมากครับท่านผู้ชมครับ เด็ดนะครับ อ่าก็สำหรับใครอยากได้พันธุ์ก็ติดต่อมาได้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ ก็ดึงมาเลยครับ มันก็จะอยู่นี่ฮะหัว ไอ้ไอ้นี่อ่านี่ฮะขุดหัวมันอย่างนี้เลยครับมันก็จะอยู่แบบนี้เลยครับ ก็เอาจอบขุดเอาครับท่านผู้ชมนะครับ จอบเอาเสียมงัดเอานะครับขุดเอานะครับเนี่ยฮะ ก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับ เป็นสาคูนะครับผม เนี่ยส่วนสาคูฝรั่งก็มีนะครับต้นแบบนี้นะครับอันนี้ต้นละยี่สิบบาทนะครับผมยังไม่รวมค่าส่งเก็บเงินปลายทางครับต้นละยี่สิบบาทนะครับ อันนี้นะครับผม ก็นี้ฮะก็จะเป็นต้น ประมาณนี้นะครับเราขุดตัดออกนะครับต้นละยี่สิบบาทนะครับ แต่เราจะมีสาคู จีนสาคูนี้เยอะ นะครับสาคูไทยแบบนี้เขียวๆนะครับผมเยอะนะครับ สนใจทักมาได้เลยครับผม สิบต้น หนึ่งร้อยหกสิบบาทรวมเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ฮะ ขอบคุณครับผม